เกสรตัวผู้
อ่า
นะฮะ
งานหิน
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เขาเราก็จับอย่างเงี้ยมันบานบานดอกมันบานอย่างเงี้ยนะเก็บอย่างนี้
เนี่ย ทีนี้มันก็จะเป็นลูกมาเป็นตัวนี้
อ่า
ไอ้ลูกนิดๆเนี่ย
เก็บ
อ่า เรามาดูเรียนรู้
ใช่ไหมบอส
ครับเก็บอย่าง
นะฮะ
นี่เดี๋ยวนี้จะกลาย
นี้
อ่าการผสมเกสร
เป็นลูก
เก็บอย่างนี้เสร็จ
เก็บตัวผู้ตัวเมีย
พอเสร็จปุ๊บ
ปลูกแล้วงามแล้วค่ะ
เราก็เอาไป ไปวางเอาไว้เผื่อให้มัน
อ
เหี่ยวสักหืน่อย
ม อืม
พอเหี่ยวเสร็จเรียบร้อย มันเขาจะมี
โลละห้าบาทนั่นแหมที่ว่าเจ็ดเจ็ดบาทห้าบาทนั่นแหมเราประหยัด
อ่าเขาเขาเรียกแคลเซียม
อืม
แมนหน่วย
แคลเซียมมาบ่ม
ดูดความชื้นให้
ซุมนั้นขายหน่วย อันนี้
ดูดความชื้นให้มันแห้ง
มันแห้ง
อืม
แห้งเสร็จปุ๊บเราไปเขย่า
อืม
มันจะมีตัวเขย่าอีกตัวหนึ่งอยู่
อ๋อ
เนาะเขย่าเขย่าเป็นเฉพาะเกสรออกมา
ครับ
แมนค่ะ
แล้วใช้ผสมแบบไหน
อืม
สมมุติเนาะเอาอันนี้หมดพอดี
อืม อืม
อ่าอันนี้ช่วงระยะอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมีเกษตรกร
ค่ะค่ะจะสั่นเด้อบัดนั้นเขาจะว่ากันอีก
พี่น้องเราเนี่ย
อืม
คนงานเขาจะมา
สี่
เขาเขาเรียกไงภาษาไทยเขาเรียกแคะ
อืม
ค่
หรือยังไง
อืม
ะ
อืม
จะได้สวยๆ
เนาะ มาแคะแคะเอาตัวเนี้ยเกสรตัวนี้ออก
อืม
เนี่ยเกสรของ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 ตัวเมียตัวเนี้ย เอา
อืม
ค่ะ
ออกเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ตัวนี้เอาออกเสร็จ มันจะเหลือแต่ไอเกสรตัวตัวตัวเมียจริง
แมน อันจะไปขออันทางลูกลังน้ำเพิ่นอยู่
อืมอืม
ๆ จริง ๆ ดอกพวกนี้มันจะมีเกสรตัวเมียตัวผู้อยู่ด้วยกัน
ขอบันเพิ่นอยู่ เดี๋ยวว่าลูกลังมาลงเพราะว่ามันสิลง
ใช่ไหมฮะ
อืม
นี่จุดเดียว
เขาจะอยู่ด้วยกัน ถ้าอยู่ด้วยกันเสร็จเรียบร้อย เนี่ยมันจะมีอยู่ตรงเนี้ยเอออย่างผม
ค่ะนั่นน่ะไปอยู่ไปอยู่จะไปขอเพิ่นอยู่เพิ่นบอกอยู่เพิ่น
อืม
ตรงนี้เก็บไปตรงง่ายๆก็ได้
ที่บอกให้ไปอยู่
อืม
นี่นี่นี่
เออนั่นล่ะถ้าเขาสิได้พัฒนาแล้วเนาะ
ร้อนร้อนอ้าวหักแล้ว นี่เกสรกินนี่เกเกสรตัวเกสรตัวตัวเมียจริง
อืม
ๆ
อ่า
บ่เป็นหยัง
กลุ่มกลุ่มที่เอาออก
ต้อง
คันมันมีนอนก็เอาได้เลย
มานี่คือเกสรตัวผู้
อ่า
แม่นบ่ล่ะคันมันมีนอนก็เอาได้เลย
เนี่ยสีเหลืองๆนี่เกสรตัวผู้
อืม
เราแคะทิ้งเอาทิ้งหมดเลย เหลือเฉพาะตรงเนี้ยที่มันเหลืออยู่ ไม่ได้ดำไปเบิ่งมันหนักหมอไฟน้ำในเด้อ
อืม อืม
นั่นนะฮะ อ่ะตัวนี้อ่ะหมดแล้วมั้ง
อืมโอ้โห ละเอียดอ่อนเนาะ
ครับ
โอ
ใช้เวลานานต้องละเอียดอ่อนจริง
้
ๆนี่
ถึงไปผสมกัน
ผสมกันครับมัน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 จะเป็นฝุ่น
แล้วจน อืม
เป็นฝุ่นนะ ใช้อะไรก็ได้ที่เราจับจับฝุ่นตรงนั้นมามาผสม
สำลีได้ไหมสำลี
ได้ครับแต่จริง
อื
ๆ ตัวนี้เขาเขาจะมีหลอดแหวน
ม อ่า
เขาเขาจะมีหลอดแหวนของเขา
อืม
มาคล้องกับมือเราเนี่ย
อืม
พอเราแคะเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ผสมผสมเสร็จแล้วก็ทำอ่ามันจะมีอย่างเงี้ยเขาจะเอาตัวนี้ออกก่อน
อืม อืม อื
นี่คือหมายหมายอย่างนี้ว่าเราผสมแล้ว
ม อื
เนี่ย
ม
การเก็บมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ขั้นตอนละเอียดครับ
ละเอียด
ครับผม
กว่าจะได้เม็ดมันมา
ใช่ฮะ
โอ้ตัวผู้ตัวเมีย
ถือว่าได้เงินเยอะๆเนี่ยมันโอ้ยมันลำบากจริง
มันลำบากมาก
พอนี่ตก
กว่าจะได้เงิน
ถ้าแห้งแล้วกิโลละหมื่นกว่า
ๆหมื่นกว่าครับ
โอ้
หมื่นสี่
หมื่นสี่
ครับ
ต่อละกิโล
พวกนี้มันกี่กิโล
ก็คือเมล็ดมัน
ครับมัน
เมล็ดมันเมล็ดแห้ง
เวลามันได้ที่สุก
แห้ง
เมล็ดแห้งที่ว่าความชื้น
สุกแบบไหนฮะถึงเอา
ทุกอย่างเงี้
มันได้ไม่
ไปปั่น
ยอย่างเงี้ยอย่าง
เกินสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เอาไปปั่น
เงี้ยจะไปปั่นอะไรอะ
ปั่นนี่ใช้เครื่องแบบไหน
ใช้เครื่องสีเอาไปแล้ววางไว้ตรงหน้าครับ
อ๋อ
นั่นนั่นบนรถเนี่ยบนรถคันนั้นมัน
อืม
สีแล้วก็เนื้อไปเนื้อน้ำไปน้ำ
ทั้งหมดเลยนั่นน่ะ
ครับ
แต่เม็ดก็มาเม็ดเหมือนเราเอา
เม็ดมาเม็ดครับ
ไปตากแห้งอบแห้งไหม
ใช่
เหมือนที่เหมือนที่เขาสีเอยกาแฟนะ
เอ
ครับ
สีกา กาแฟเขาก็ไอ
อ
กาแฟแต่
เม็ดก็จะไปเปลือกไปอะไรพวกเนี้ย
พวกแตงโมก็เหมือนกัน
ต้องไปตากแดดไหม
ก็ไปสี
ตาก
ตาก
เรา
แดดครับ
โอ
ล้างแล้วก็ตาก
้
ครับ
ไปผึ่งผึ่งในร่มก่อน
แล้วรู้ได้ไงว่ากี่วันแห้ง
โอ๊ย มันวันหนึ่ง 2 วัน 2 วันก็แห้งแล้ว
แห้งแล้ว
ครับ
ใส่ใส่
แต่มันเบามากเลยนะ
แล้ว
ตะแกรงใช่ไหมใส่ตะข่ายใช่ไหมใส่ตะข่ายอืม
ครับตาข่าย
อื
ตาข่ายเขียวอะ
ม
นั่นน่ะ
แล้วก็จะได้เงินเลย
โอ้ยกว่าจะได้หมื่นหมื่นสี่เนาะ
กี่แล้วกี่วันถึงถึงจะได้เงิน
โอ้ยหลายมือ
ตอนนี้แหละ
โอ้โฮ เป็นครึ่งปีนู่น
ว่า
เงาเงา
ไม่ใช่เงินสดหรอก
เหรอ
อืม
น่าจะเป็นเดือนสอง
โอ้
หก
เดือนมั้ง
ใช่
ไม่ 6 2 เดือนไม่ใช่มันต้อง
สองสามเดือน
6
อืม
เป็น
เดือน
หกเดือนหก
เหมือนเหมือนเหมือนกับ
6 เดือน
เดือนนะ
หกเดือนค่ะ
เลยครึ่งปีไง
เหมือนกับตกเบิกเลยเนาะ
อืม
ใช่
เออ
เหมือนเงินตกเบิกเลยเนาะ
โอ้
มะเขือเทศชุดนี้ออก
กว่าจะได้
เงินจะออกช่วงระยะช่วงหน้านา
อื
โอ้โหตายแล้วกว่า
ม
ครับ
รอดไหมค่ะเฮ็ดทุนร้อย
จะได้เงิน
แล้วเราขายขายเนื้อเขาไป แล้วบอกว่าเอาเม็ดมาคืนได้ไหม
บ้า
ไม่เสียใจด้วยกลืนหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
กลัวมันจะไม่ได้คืนเลย
น้าชัยก็พูดตลกไปมานั้นแหละโอเค
ตั้ง ตั้งแต่แตงโมก็ยังไม่กล้าเอาไปเลยเนี่ย
อ่า ขอบคุณมากสาระดีๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการผสมเกสรแล้วก็
ครับ ครับผมครับ ครับ
อ่าการเทคนิคนะฮะทำให้เป็นเมล็ดสายพันธุ์ที่สมบูรณ์
ครับ นี่ตัวเมียนะ
เอาปลูกต่อ
นี่ตัวผู้
นะฮะแล้วตัวผู้นะฮะขอบคุณมากๆนะฮะในสิ่งที่ดีมอบให้กับลูกหลาน
ครับ พ่อพันธุ์ ครับผม
น้าชัยขออนุญาตลง YouTube เพื่อว่าให้ทุกคนศึกษาไว้
ครับผม
ว่าเดี๋ยวนี้การเกษตรของในเมืองไทย
ครับ
ของเราลูกหลานต้องทราบมั่ง
ครับผม
ไม่นั้นโอ้โหแย่เลยเนาะ
ครับ
มันเป็นวิชา
อ่าเป็นวิชา
ผมก็ขอบคุณน้าชัยเหมือนกันนะครับขอบคุณน้าชัยมากๆ
อ่าครับ ครับ
ที่มาให้ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตอนเนี้ย
อืม นี่น้าชัยเอาข้อมูลตรงนี้
ครับ
มอบเป็นวิทยาทานให้กับลูกหลานเนาะ
ครับผม
โอ้โหได้บุญมากเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
วิธีการทำพันธุ์
ครับ
พืชทุกชนิด
ครับ ผสมพันธุ์เกสร
วันนี้
ผสมเกสรระหว่าง
อ่า วันนี้ก็จะมีรายการที่น้าชัยลง
ขยาย
YouTube ไปก็เป็นฟักทอง
ครับผม
เอาเม็ดมัน
ครับผม
ทำพันธุ์ต่อแล้วก็อ่ามะเขือเทศ
ครับ ครับผม
ทำพันธุ์ต่อ
ครับ
อู้เนี่ย พี่ได้บุญมากเลยเนี่ย
ครับ
สาธุบุญด้วยนะ
ครับ สาธุครับสาธุสาธุ
โอเคครับสวัสดีครับ
สาธุครับ ครับ.